เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ถัดมาเราจะมาขึ้นหัวข้อที่ 3.2.2 เรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลมกัน ก็จากหัวข้อใหญ่เรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยเราได้จบหัวข้อย่อยแรกไปแล้วคือการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นตอนนี้เราจะมาอยู่การเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลมตรงนี้กัน ก็เราจะมาเริ่มดูนะว่าถ้าเราพิจารณาการจัดเรียงอักษร3ตัวคือ A B และ C เป็นแถวตรงเนี่ยเราจะได้ว่าเราสามารถจัดเรียงได้3แฟกซึ่งเท่ากับ6วิธี ก็โดยถ้าเราเขียน6วิธีออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นดังนี้คือจะมี A B C A C B B C A B A C C A B และ C B A อันนี้เนี่ยคือการจัดเรียงเป็นแถวตรง แต่ถ้าเราลองนำ ที่ได้เมื่อกี้เนี่ยไปมองเป็นการจัดเรียงแบบวงกลม น้องจะพบว่า A B C B C A และ C A B เนี่ยมันจะเป็นการจัดเรียงวงกลมซึ่งเป็นแบบเดียวกัน พี่ลองวาดรูปให้ดูนะ A B C ก็เนี่ย A ไป B ไป C ก็คือวนอันนี้ B C A ก็คือ B ไป C ไป A ก็คือวนอันนี้ แต่ถ้าน้องลองเริ่มนับจากตรงนี้ มันก็จะอ่านว่า A B C เหมือนกับอันแรก แล้วถ้าน้องดู C A B แล้วเราลองนับใหม่ที่ตำแหน่ง A มันก็จะอ่านเป็น A B C เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยน้องจะเห็นได้ว่า A B C B C A และ C A B เนี่ยเมื่อนำมาจัดเป็นวงกลมมันจะเป็นตัวเดียวกันแต่แค่มองแตกต่างกันว่าอันนี้เริ่มอ่านจาก A อันนี้เริ่มอ่านจาก B อันนี้เริ่มอ่านจาก C ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการจัดเรียงเป็นวงกลมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการจัดเรียงแบบแถวตรง เพราะว่ามันจะมีกรณีที่มันซ้ำกันเพราะวงกลมมันสามารถเริ่มนับจากตรงไหนก็ได้มันไม่มีขอบ แล้วในทำนองเดียวกันเนี่ยถ้าเราลองไปพิจารณา ACB BAC แล้วก็ CBA เนี่ยเราจะได้ว่ามันเป็นการจัดเรียงวงกลมเพียงหนึ่งวิธีก็คือรูปนี้ ถ้าเราเริ่มนับที่ A เราก็จะอ่านว่า ACB ถ้าเราเริ่มนับที่ C ก็จะอ่านเป็น CBA ถ้าเราเริ่มนับที่ B ก็จะอ่านเป็น BAC ดังนั้นเนี่ยน้องจะได้มาว่าที่เราเขียนมา6แบบนี้ 3 แบบบนคือ A B C B C A และ C A B เนี่ยมันจะออกมาเป็นแค่ 1 แบบ และ 3 แบบล่าง ACB BAC และ CBA ก็จะออกมาเป็นแค่ 1 แบบ ดังนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้มาว่าในการจัดเรียงตัวอักษร 3 ตัวเป็นวงกลมเนี่ยเราจะเกิดขึ้นได้แค่ 2 วิธี คือ A ไป B ไป C กับ A ไป C ไป B ซึ่งมันสามารถวนและได้ชื่ออื่นออกมาด้วย ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามคิดใหม่ว่าแล้วการเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลมเราจะหาเป็นสูตรได้ยังไง โดยแนวการคิดเนี่ยคือเราก็จะคิดนะว่าถ้าเรามีสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด n สิ่ง เราต้องการนำของ n สิ่งนี้เนี่ยมาเรียงกันเป็นวงกลม โดยพอการเรียงเป็นวงกลมเนี่ย เราจะสามารถเริ่มนับจากตรงไหนก็ได้เพราะวงกลมของเราเนี่ยมันสามารถหมุนได้ เพื่อกันการหมุนของวงกลมเนี่ยเราก็เลยจะต้องทำการฟิก 1ตำแหน่งไว้ คือน้องต้องมีการ จับว่าอย่างให้ตำแหน่งนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ตลอดห้ามเคลื่อนไปไหน พี่ก็จะเรียกว่าคือทำการฟิก ก็คือวงกลมนี้เนี่ยจะหมุนไม่ได้แล้วให้ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ตรึงของวงกลมอันนี้ไว้ ซึ่งการที่เราจะฟิกไว้ได้เนี่ยคือเราต้องเอาของ1ชิ้นมาใช้ในการหยุดมันไว้ จากทั้งหมดที่เรามี n สิ่งเนี่ย ตอนนี้เราก็เลยจะเหลือของที่เราจะนำไปเรียงสับเปลี่ยนแค่ n-1 สิ่ง แล้ว n-1 สิ่งนี้เนี่ยเราจะมองเลยว่ามันคือการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นได้เลย เพราะว่ามีตำแหน่งหนึ่งที่ถูกบังคับไว้แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็จะมองว่ามันคือแถวยาว แค่นำมาโค้ง เราก็เลยจะคิดว่าจำนวนวิธีเนี่ยมันก็คือการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นสำหรับของอยู่ n-1 ชิ้น ซึ่งการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของของ n-1 ชิ้นเนี่ยมันก็จะเท่ากับ n-1 แฟก เราก็เลยจะได้ออกมาแล้วว่าดังนั้น จำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลมในสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด n สิ่งเนี่ยมันจะทำได้ n-1 แฟกวิธี โอเคนะจากของ n สิ่งเราเลือกไป1ชิ้นเพื่อทำการฟิกวงกลมที่เหลือ n-1 ชิ้นจะสลับกันยังไงก็ได้แบบเชิงเส้นก็เลยได้ n-1 แฟกวิธี อย่างเราก็จะมาลองดูตัวอย่างกัน อย่างเช่นตัวอย่างที่7 จัดนักเรียน10คนนั่งรอบโต๊ะกลมซึ่งมี10ที่นั่งได้ทั้งหมดกี่วิธี เนี่ยน้องก็จะเห็นได้เลยว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยจัดเรียงเป็นวงกลม ซึ่งในข้อนี้เราจะมีคนอยู่10คนก็เหมือนกับการที่เรามีสิ่งของอยู่10สิ่ง เราก็เลยจะได้ออกมาเลยว่าจำนวนวิธีการเรียงสับเปลี่ยน ก็จะต้องเป็น10ลบ1 factorial เพราะวงกลมจะเป็น n ลบ1 factorial n ในข้อนี้เป็น10ก็เลยได้เป็น10ลบ1 factorial 10ลบ1ก็คือ9 9 fact ก็คือ9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2แล้วก็คูณ1เมื่อเราทำการคูณเลขออกมา เราจะได้ออกมาว่าผลลัพธ์คือ 362,880 วิธี เราก็จะสามารถตอบ คำตอบของข้อนี้ได้แล้ว ทันนะถ้าเราจัด10คนให้เป็นวงกลมก็จะได้10ลบ1 fact ซึ่งเท่ากับ9 fact เป็น 362,880 วิธีนั่นเอง ถัดมาเราจะมาดูตัวอย่างที่8มีนักเรียนชาย6คนนักเรียนหญิง6คนต้องการจัดนักเรียนทั้งหมดให้นั่งรอบโต๊ะกลมซึ่งมี12ที่นั่งโดยที่นักเรียนชายกับนักเรียนหญิงเนี่ยจะต้องนั่งสลับกันจะมีทั้งหมดกี่วิธี ข้อนี้เนี่ยมันก็จะยากขึ้นมาเพราะว่าในการจัดเรียงให้เป็นวงกลมของข้อนี้เนี่ยคือเขาอยากให้ชาย6คนกับหญิง6คนเนี่ยต้องนั่งสลับกันตลอด ดังนั้นเนี่ยน้องก็เลยต้องนึกขึ้นมาว่าการที่เราจะทำให้ชายกับหญิงนั่งสลับกันได้เนี่ย คือเราจะต้องทำอยู่2ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือเราจะจัดผู้ชายนั่งลงไปก่อน แล้วขั้นตอนที่2คือมันจะมีที่นั่งระหว่างผู้ชายที่เหลืออยู่เราก็ให้ผู้หญิงไปนั่ง พี่ก็จะวาดรูปขึ้นมา ก็คือเราจะมีโต๊ะเป็นวงกลม เราก็จะต้องนำชาย6คนลงไปนั่งเป็นวงกลมก่อน เราก็ดูนะชาย6คนถ้าอยากนั่งเป็นวงกลมจำนวนวิธีก็จะเป็น6ลบ1 factorial ซึ่ง6ลบ1ก็จะเท่ากับ5 5 factorial ก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2แล้วก็คูณ1จะเท่ากับ120วิธี พอเราจัดชายได้แล้วเนี่ยน้องก็จะเห็นว่าในโต๊ะกลมเนี่ยมันจะเหลือที่นั่งระหว่างผู้ชายเนี่ย คือเราจะมองว่าเราต้องคั่นชายหญิงนะดังนั้นตอนแรกที่เราวางผู้ชายเนี่ยเราก็จะเหลือที่ห่างๆกันนิดนึงให้ผู้หญิงมานั่งแทรก ซึ่งมันจะมีที่ว่างอยู่1 2 3 4 5 6เรามีผู้หญิง6คนแล้วมีที่นั่ง6ที่เราสามารถนำผู้หญิงมานั่งได้6แฟกวิธี น้องบางคนก็จะสงสัยว่าพี่คะแล้วผู้หญิงมานั่งเนี่ยเขาก็ต้องนั่งให้เป็นวงกลมทำไมไม่เป็น6ลบ1 factorial ล่ะคะ ก็น้องจะต้องทำความเข้าใจนะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือเราได้จัดผู้ชายให้นั่งเป็นวงกลมไว้แล้ว แปลว่าที่นั่งที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นวงกลมอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วน้องไม่จำเป็นต้องนำผู้หญิงมาจัดเป็นวงกลมใหม่ เราสามารถนำผู้หญิงเนี่ยนั่งตรงที่ว่างที่เหลือได้เลยเพราะชายทั้ง6คนนั้นได้ทำการสร้างวงกลมขึ้นมาแล้ว ผู้หญิงเนี่ยก็เลยเป็น6แฟกไม่ต้องลบ1ซึ่ง6แฟกเนี่ยก็คือ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ก็จะเป็น720เราก็จะได้ออกมาแล้วว่าในการจัดชายนั่งเนี่ยจะได้120วิธี และการจัดผู้หญิงมานั่งเนี่ยจะได้720วิธี แล้วเราจะต้องจัดทั้งชายและหญิง ทั้งคู่เราถึงจะจัดโต๊ะออกมาเสร็จเรียบร้อย เราต้องทำทั้งสองขั้นตอนข้อนี้ก็เลยจะเป็นกฎการคูณ เราก็เลยจะได้ออกมาว่าจำนวนวิธีทั้งหมดเนี่ย ก็เลยให้เราเอา120ไปคูณกับ720ก็จะตอบ 86,400 วิธีเป็นคำตอบ ทวนอีกทีหนึ่งนะข้อที่ 8 มีชาย 6 คน หญิง 6 คน อยากนั่งเป็นโต๊ะกลมโดยที่ชายกับหญิงต้องสลับกัน เราก็ต้องมองว่าคือเราจะจัดผู้ชายก่อนแล้วค่อยนำผู้หญิงมาแทรกระหว่างที่นั่งที่เหลือ โดยผู้ชาย 6 คนเนี่ยถ้าเราจัดให้เป็นวงกลมเราจะจัดได้6 ลบ 1 แฟก เสร็จแล้วพอเราบอกว่าเราจัดผู้ชายเป็นวงกลมแล้วเนี่ยหมายความว่าการนั่งของเราเนี่ยจะถูกฟิกตำแหน่งแล้วโต๊ะของเราไม่มีทางเลื่อนแล้ว ดังนั้นใน 6 ตำแหน่งที่เหลือระหว่างผู้ชายเมื่อเรานำผู้หญิงมานั่งเนี่ยเราก็จะได้เป็น6แฟกวิธีเลย จะคิดเป็นแนวเส้นตรงได้เลยเพราะว่าผู้ชายได้สร้างวงกลมขึ้นมาให้เราเรียบร้อย เราก็จะได้มาว่าผู้ชายเนี่ยได้6 ลบ 1 แฟกก็คือ120ผู้หญิงเนี่ยนำมานั่งได้6แฟกก็คือ720จำนวนวิธีทั้งหมดก็เลยเอาผู้ชายคูณผู้หญิงเพราะเราต้องทำทั้ง2ขั้นตอนเลยเป็นกฎการคูณ เราก็เลยจะได้จำนวนวิธีทั้งหมดออกมาเป็น 86,400 วิธี ต่อมาตัวอย่างที่ 9 มีชาย 5 คน หญิง 4 คน ต้องการจัดคนทั้ง 9 คนนี้ยืนเป็นวงกลมโดยไม่มีผู้หญิง 2 คนใดยืนติดกันจะมีวิธีการจัดเรียงทั้งหมดกี่วิธี ก็คือข้อนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นว่ามีชาย 5 คนกับหญิง 4 คนแล้วข้อกำหนดเนี่ยคือห้ามหญิง 2 คนยืนติดกัน แสดงว่าในการคิดของเราเนี่ยเราจะต้องจัดผู้ชายเป็นวงกลมก่อน แล้วนำผู้หญิงเนี่ยไปแทรกระหว่างที่ว่างของผู้ชายเพื่อที่ว่าผู้หญิงจะได้ไม่ติดกัน ดังนั้น เราก็จะนำชาย 5 คนมาเรียงเป็นวงกลม ก็ชาย 5 คนนะจะจัดเรียงเป็นวงกลมได้ 4 แฟกวิธี เพราะว่าการจัดเรียงเป็นวงกลมมันจะเป็น n ลบ 1 แฟก n เป็น 5 ก็เลยได้5ลบ 1 แฟก ซึ่ง 4 แฟกเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ4คูณ3คูณ2คูณ1เป็น 24 วิธี เสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากเราเอาชาย 5 คนเนี่ยมายืนเรียงเป็นวงกลมได้ 24 วิธีแล้วแสดงว่าตอนนี้ของเราเนี่ยมันจะเป็นวงกลมอย่างแน่นอนแล้วเราก็ทำการจัดผู้หญิงที่เหลือได้ แต่น้องต้องดูว่าข้อนี้เนี่ยที่ว่างระหว่างผู้ชายเนี่ยมันมีอยู่5ที่ แต่เรามีผู้หญิงแค่4คน หมายความว่าจะต้องมีผู้ชาย2คนที่ยืนติดกันแน่นอน ซึ่งไม่เป็นไรเพราะว่าข้อนี้เนี่ยเขาบังคับแค่ห้ามหญิงยืนติดกัน ดังนั้นเนี่ยคือน้องจะต้องเลือกก่อนว่า ผู้ชาย2คนที่ยืนติดกันเนี่ยมันจะเป็นไปได้กี่วิธี ถ้าเราเลือกให้ชาย2คนยืนติดกันเนี่ยหมายถึงว่าให้น้องเลือกช่องมา1ช่องแล้วช่องนั้นน่ะก็ให้เป็นช่องว่างซึ่งเรามีช่องอยู่ทั้งหมด5ช่องเลือกมา1อันเราก็จะเลือกได้5วิธี ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะได้แล้วว่าใน5ช่องว่างของเราจะถูกเลือกไป1ช่องเพื่อให้เป็นช่องเปล่า ตรงนั้นก็ไม่สามารถใส่ใครเข้ามาได้อีก แล้วตอนนี้เราก็จะเหลืออีกแค่4ช่องว่างให้ผู้หญิง4คนมาไปยืน ก็ตอนนี้เนี่ยคือเรามี4ที่ว่างกับมีผู้หญิง4คน เราก็ทำการจัดเรียงได้เลยว่ามันจะเป็น4แฟกวิธีเราคิดเป็นเชิงเส้นได้เลยเพราะว่าข้อนี้เนี่ยเราได้ทำให้เป็นวงกลมแล้วดังนั้นการคิด นอกเหนือจากการสร้างวงกลมเนี่ยก็จะเป็นการคิดแบบเชิงเส้นปกติ ก็จะได้มาว่า4แฟกก็จะเท่ากับ24วิธี ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยจะได้ว่าในการ ยืนจัดเรียงของข้อนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือนำชาย5คนไปจัดเรียงเป็นวงกลมก่อน ขั้นตอนที่2คือเลือกให้ชาย2คนยืนติดกันจะเลือกได้5วิธี แล้วในขั้นตอนที่3คือนำผู้หญิง4คนไปยืนในช่องว่าง4ช่องที่เหลือได้24วิธี เราก็เลยจะได้มาว่าจำนวนวิธีทั้งหมด เราก็จะต้องนำ24คูณ5คูณ24เพราะว่าทั้ง3อันนี้มันเป็น3ขั้นตอนย่อยซึ่งเราต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนมันก็เลยเป็นกฎการคูณ ซึ่ง 24 คูณ 5 คูณ 4 เนี่ย มันจะมีค่าเป็น 2,880 วิธีเป็นคำตอบ ดังนั้นเราจะทวนอีกทีหนึ่งนะว่า การที่เราจัดชาย 5 คนกับหญิง 4 คนมาเรียงเป็นวงกลม โดยห้ามให้ผู้หญิงยืนติดกันเนี่ย เราจะต้องทำ3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือเราจะเอาชาย 5 คนเนี่ยมายืนเรียงกันให้เป็นวงกลมก่อน จำนวนวิธีที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็น 5 ลบด้วย 1 factorial ก็จะเป็น 4 factorial ซึ่งเท่ากับ 24 เสร็จแล้วเราจะมีที่ว่างระหว่างผู้ชายอยู่ทั้งหมด 5 ที่ แต่เรามีผู้หญิงแค่ 4 คน หมายความว่าจะต้องมีผู้ชาย 2 คนที่ยืนติดกัน เราก็เลยต้องทำการเลือกก่อนว่าจะให้ช่องไหนเป็นช่องที่เป็นช่องเปล่า คือให้ผู้ชายติดกัน มีอยู่ทั้งหมด 5 ช่อง เลือกมา 1 ช่องได้ 5 วิธี เสร็จแล้วพอเราเลือกไป 1 ช่องแล้วเนี่ย ช่องนี้ก็จะหายไป ก็คือผู้ชายยืนติดกัน เราก็จะเหลือที่ว่างอีกแค่ 4 ที่สำหรับผู้หญิง 4 คน ก็จะทำได้ 4 แฟกวิธี ก็คือ 24 ดังนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดก็เลยเป็น 25โทษทีนะ 24 คูณ 5 คูณ 24 ตอบ 2,880 วิธีนั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้วนานิดเราจะติดใจนะคะ
มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเหมือน
นี่
ฐาน ถ้าเลขฐานเหมือนกัน
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nestle School นะคะ